ใครเป็นสายชอบนักเตะเยาวชนน่าจะถูกใจข่าวล่าสุดนะครับ เพราะว่าเหมือนทีมจะดันเด็กในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาเพิ่ม ทีมปีศาจแดงเองครับกำลังเล็งนักเตะคนสำคัญจากทีมในบุนเดสลีกาอย่างต่อเนื่อง เอเย่นบรูโน่และคริสเตียโนโรนัลโดกำลังทำงานช่วยยูไนเต็ดนะครับ รวมถึงนักเตะชื่อดังที่ว่ากันว่ามีใจ ไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดที่สำคัญอะไร ก็หยุดเขาไม่ได้นะครับ ทั้งหมดติดตามกันได้ในคลิปวันนี้ครับ ก่อนจะเริ่มกันนะครับ วันนี้ฝากไว้นะครับกับ Suzuki กับแคมเปญล่าสุด Swift You Up ครับ รับ Suzuki Worry Free โปรแกรมฟรี เจ็ด ปีครับ หรือว่าส่วนลดสูงสุด ห้าหมื่น บาทครับ พร้อมกับผ่อนเริ่มต้นเดือนละ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท พิเศษกล้องบันทึกภาพหน้ารถฟรีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ รีบมารับความคุ้มค่าแบบเต็มสปีดได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ ฝากไว้นะครับกับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบปลาไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับเหมือนเรานะครับพกข้าวมันไก่ติดตัวตลอดครับ ตัวขนมก็จะมีกลิ่นของน้ำซุปขิงแล้วก็เต้าเจี้ยวนะครับ ถ้ากินแค่ตัวขนมก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ต้ม จิ้มน้ำจิ้มด้วยก็จะเหมือนได้กินข้าวมันไก่ทอดอร่อยทั้งคู่ครับ หาซื้อได้ทาง Shopee Lazada ที่ บี เค วาย Official Store ครับ TikTokShop ทาง tramueofficial แล้วก็เช่นกันนะครับทาง กูร์เม่ต์ มาร์เก็ต ท็อป ฟู้ดแลนด์ วิลล่า มาร์เก็ต แล้วก็ร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่ครับ ฝากไว้กับผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่นะครับ แล้วก็ฝากเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING ครับ ยอดขายอันดับหนึ่งของไทยครับหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม SafeTech ครับ ปลอดภัยไม่บาดไม่คัน ขนขึ้นใหม่ไม่เป็นตอนะครับ ให้คุณได้สะอาดมั่นใจไปกับ KAÏ GROOMING นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ขอส่งกำลังใจอย่างต่อเนื่องให้กับครอบครัวที่รับผลกระทบจากเหตุการณ์แผ่นดินไหว ทางช่องทราบดีนะครับว่าเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลายท่านคงจะรู้สึกเหนื่อยล้านะครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อวันเสาร์ครับหรือว่าเมื่อวานนี้นะครับทางช่องก็เลยงดคลิปหนึ่งวันไปด้วยนะครับให้ได้พักผ่อนกันเต็มๆยังไงแล้วตัวผมเองก็ขอส่งแรงใจให้เต็มที่นะครับ ก็จะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันนี่แหละนะครับ แล้วก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าอย่าลืมเช็คข่าวสารอย่างต่อเนื่องจากแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้นะครับ เช่นตัวผมเองก็จะตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นหลักเลยนะครับ โอเคครับ ว่ากันที่เรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันนะครับ เริ่มที่ข่าวดีก่อนนะ เพราะว่าตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้เห็นลุคชอแฮร์รี่แม็กควายนะครับ อัลไทไบดี ทอมฮีตัน แล้วก็เลนี่โยโรกลับมาซ้อมแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยโยโรก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อสโมสรนะครับ ว่าตัวเขารู้สึกดีมาก ตอนนี้เขาไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรแล้วนะครับ แล้วก็ ทุกคนในสโมสรเนี่ยช่วยเหลือเขาดีมาโดยตลอดนะครับ แล้วเขาประทับใจทุกคนนะ ในสโมสรที่ช่วยเขาแบบนี้เนี่ยแหละครับเท่ากับว่าเกมเจอฟอเรสต์ในคืนวันอังคารเนี่ยทีมก็จะได้โยโรกับแม็กควายรวมถึงลุคชอกลับมาช่วยในตำแหน่งแผงหลังนะครับทีมก็จะมีผู้เล่นในเกมรับมากขึ้นนะครับส่วนตำแหน่งประตูเนี่ยอ่ะการได้ไบดีกับพีตันกลับมาซ้อม ก็หมายความว่าในวันอังคารนะครับอโมริมก็มีโอกาสจะเปลี่ยนผู้รักษาประตูได้ เพียงแต่ว่า ผมก็คิดว่าโอกาสที่จะเปลี่ยนประตูจริงๆเนี่ยมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับโอนาน่าก็น่าจะได้เฝ้าเสาเหมือนเดิมในความคิดผมนะก็เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอโมริมจะเลือกส่งนักเตะที่หายเจ็บกลับมานะครับใครกันบ้างที่จะได้ลุ้นลงสนามนะครับแต่พูดถึงเกมวันอังคารนะครับก็ต้องไปพูดถึงคู่แข่งอย่าง Nottingham Forest ซะหน่อยเพราะเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย Forest ลงเตะนะครับในเกม เอฟ เอ Cup รอบก่อนรองชนะเลิศหรือว่า Quarter Final นะครับเสมอกับไบรตันไป ศูนย์ศูนย์ นะครับแล้วก็ชนะในการดวลลูกจุดโทษไป สี่ต่อสาม ฉะนั้นเท่ากับว่า Forest เองเนี่ยใช้พลังงานของผู้เล่นไปเต็มที่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับทีเนี้ยก็ต้องมาดูว่าได้พักไม่กี่วันแล้วก็ต้องมาเตะกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในวันอังคารนะครับสภาพร่างกายของนักเตะ Forest จะเป็นยังไงนะครับแต่ในทางกลับกันนักเตะ Forest ก็อาจจะรู้สึกคึกนะครับแล้วก็ฮึกเหิมเพราะว่าทีมเพิ่งจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศของ เอฟ เอ Cup นั่นหมายความว่าพวกเขาจะได้ไปเล่นที่เวมบลีย์ด้วยนะครับก็ได้อย่างเสียอย่างสำหรับ Forest นะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยผมก็ไม่แน่ใจว่าการที่พวกเขาไม่ได้ลงเล่นเลยนะครับตั้งแต่ช่วงกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีอาการเครื่องเย็นไหมคือเราจะได้ยินคำว่าเครื่องร้อนบ่อยใช่ไหมครับแต่เครื่องเย็นเนี่ยอันตรายสำหรับทีมที่อยู่ในโปรแกรมช่วง FIFA Day เป็นเวลานานหรือว่าไม่ได้ลงเตะเป็นเวลานานนะครับบางที Forest อาจจะเครื่องร้อนไปแมนยูไนเต็ดอาจจะเครื่องเย็นไปเดี๋ยวมาดูซิว่าเกมวันอังคารนี้นะครับเครื่องของทีมไหนจะพอดีหรือว่าอยู่ในจุดสมดุลมากที่สุดนะครับยังอยู่ที่เรื่องราวภายในสโมสรนะครับเป็นเรื่องราวของคอลเลตโรชครับซึ่งเป็น ซี โอ โอ ตำแหน่งนี้คือหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการนะครับของ Manchester United เป็นหนึ่งในตัวเต็งที่จะลุ้นแทนที่ Darren Eales นะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ ของ Newcastle ที่เพิ่งตรวจพบมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับระบบเลือดนะครับโดยที่ Eales เนี่ยจะยังคงอยู่ในตำแหน่ง ซี อี โอ ของ Newcastle จนกว่าจะหาตัวแทนได้รายงานระบุนะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโรชนะครับเป็นตัวเต็งในตำแหน่ง ซี อี โอ ที่เอเวอร์ตันมาแล้วนะครับโดยที่โรชต้องทำหน้าที่เพิ่มขึ้นในตำแหน่ง ซี โอ โอ ของแมนยูไนเต็ดในระยะหลังๆก็คือมีงานเพิ่มนะครับขอบข่ายของงานเนี่ยมันเยอะขึ้นหลังจากที่แดนแอชเวิร์ธนะครับผอ.กีฬาก่อนหน้านี้นะครับออกจากตำแหน่งไปรวมถึงโรชเองเนี่ยก็มีส่วนสำคัญนะครับกับกระบวนการการปรับปรุงสนามซ้อมแคริงตันด้วยก็คือทำงานหลายอย่างเบื้องหลังให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโรชเนี่ยมาทำงานที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเมื่อปี สองพันสิบแปด และแหล่งข่าวก็ระบุว่าโรชเองยังคงทำงานอย่างเต็มที่นะครับเธอมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้บริหารของปีศาจแดงในชุดปัจจุบันแล้วก็เป็นทีมบริหารหนึ่งเดียวนะครับก็คือเหลือแค่คนเดียวแล้วนะครับที่มาจากยุคก่อนเอเนออสแล้วก็ยังได้ทำงานต่อไปนะครับทีนี้ก็ต้องมาดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยโรชจะย้ายงานไหมเพราะว่าเอาจริงๆคือจาก ซี อี โอ หรือว่าหัวหน้าฝ่ายปฏิบัติการเนี่ยนะครับสามารถจะโปรโมทหรือว่าเลื่อนตำแหน่งไปเป็น ซี อี โอ ได้ กับอีกทีมหนึ่งผมยกตัวอย่างเช่นโอมาบราดานะครับซึ่งเป็น ซี อี โอ คนปัจจุบันของแมนยูไนเต็ดนี่แหละก่อนหน้านี้เขาก็ทำงานเป็น ซี โอ โอ ของแมนซิตี้นะครับอาจจะเกิดขึ้นเป็นลักษณะคล้ายกันก็ได้ในเคสของคอเลตโรชหรือว่าโรชอาจจะยังคงมุ่งมั่นตั้งใจนะครับแล้วก็ทำงานกับแมนยูไนเต็ดต่อไปเดี๋ยวต้องมารอตามข่าวกันเพิ่มเติมนะครับ ใครเป็นสายดาวรุ่งน่าจะถูกใจข่าวนี้นะครับเพราะว่าเบนิโตมันตาโต้ครับนี่คือตัวริมเส้นวัยสิบเจ็ดปีเล่นปีกขวาก็ได้แล้วถ้าสมมติว่าจะต้องมาพูดถึงระบบของรูเบน อโมริมกับตำแหน่ง วิงแบ็กฝั่งขวาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ก็เชื่อมันตาโต้จะเล่นได้เหมือนกันนะครับตามข่าวจากฟริโซโรมาโน่ครับระบุว่ามันตาโต้กำลังจะเซ็นสัญญาอาชีพฉบับแรกในสัปดาห์หน้านะครับโดยที่สโมสรเนี่ยประเมินตัวของมันตาโต้ไว้สูงฉะนั้นเนี่ยตัวนักเตะก็มีโอกาสที่จะประเดิมสนามในทีมชุดใหญ่ก่อนจบฤดูกาล นะครับแล้วก็เป็นโอกาสที่มันตาโต้จะได้สอดแทรก ขึ้นมาเล่น อย่างน้อยก็เป็นตัวสำรองบ้างนะครับอย่างดีก็เป็นตัวจริงไปเลยก่อนที่อามัดเดียโลจะหายเจ็บกลับมาซึ่งก็คาดกันว่าอามัดจะกลับมาช่วยทีมได้ก่อนจบฤดูกาลนะครับแต่เราก็ยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่ ในตำแหน่งวิงแบ็กฝั่งขวาถ้าสมมติว่ามาตาโต้ผลงานดี ก็มีโอกาสที่ทีมจะไม่ได้เล็งวิงแบ็กฝั่งขวามาเพิ่มนะครับแต่ก็มีโอกาส ที่จะเสริมเหมือนกันเพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับยูไนเต็ดก็ตกเป็นข่าวกับเจเรมี่ฟริมปงนะครับแบ็กจอมบุกของเลเวอร์คูเซ่นแต่ว่าอย่างไรก็ตามกับตำแหน่งวิงแบ็กนะครับเชื่อว่าทีมจะต้องดูงบประมาณก่อน เพราะว่าตำแหน่งสำคัญที่ต้องเสริมเนี่ยก็จะมีศูนย์หน้าอยู่แล้วนะครับรวมถึงในตำแหน่งมิดฟิลด์ด้วยไม่ว่าจะเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำหรือว่ากลางรุกคู่สองคนก็ตาม นะครับพูดถึงตำแหน่งกองหน้าที่เราคุยกันไว้อยู่แล้วคุยมาหลายๆคลิปแล้วนะครับทุกท่านก็ทราบอยู่แล้วมันต้องเสริม นะครับมีข่าวอัปเดตข่าวเดียวนะครับจากช่วงวันศุกร์วันเสาร์ที่ผ่านมา กับเรื่องราวของฟลอเรนเพลเทนเบิร์กนะครับผู้สื่อข่าว เทียร์ สาม จากสกายเยอรมนีนะครับที่ระบุเข้ามาว่าไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตครับยังคงทราบดีครับว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังพิจารณาให้ความสนใจฮูโกเอกิติเก้ ไปเสริมทีมครับในช่วงซัมเมอร์จะถึงนี้ซึ่งเป็นข่าวที่เคยรายงานกันไปแล้วนะครับเราก็จะ คุยกันเพื่อทุกท่านทราบว่า แมนยูไนเต็ดยังคงเล็งเอกิติเก้ไว้ต่อเนื่องสำหรับดาวเตะชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสอง ปีคนนี้นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยนะครับก็มีหลายทีมครับอาร์เซนอลก็ให้ความสนใจแม้พวกเขาจะเล็งอเล็กซานเดอร์อิซักเป็นเป้าหมายเลขหนึ่งก็ตามลิเวอร์พูลก็สนใจแต่ลิเวอร์พูลก็สนใจอิซักเหมือนกันรวมถึงม้าลายยูเวนตุสด้วย นะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญที่ผมว่ามันย้ายยากก็คือเรื่องของค่าตัวเพราะว่าแฟรงก์เฟิร์ตต้องการหกสิบเจ็ดล้านปอนด์สำหรับเอกิติเก้ซึ่งตัวผมเองก็มองว่าตัวเลขนี้มันสูงเกินไปฉะนั้นผมว่า อาจจะเป็นเป้าที่แมนยูไนเต็ดแค่เล็งไว้นะครับแต่โอกาสจะเซ็นมาได้จริงเนี่ยณตอนนี้จาก ทางลมมันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับทีนี้ก็ต้องย้ำอีกครั้งสำหรับท่านที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับโจนาธานเดวิดว่าเฮ้ยเดวิดอะตัวฟรีไม่ต้องเสียค่าตรงค่าตัวทำไมทีมไม่ดึงมาก็ต้องย้ำอีกครั้งนะครับว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวจากระดับสูงๆ ที่พูดถึง ความสนใจของแมนยูไนเต็ดในตัวของโจนาธานเดวิดนะครับถ้ามีแล้วเดี๋ยวเราจะมารายงานให้ทราบกันนะครับ มาถึงข่าวสารจากแกรมเบลลี่นะครับอันนี้ tier ไม่สูงมากแต่พักหลังเบลลี่ก็ฟิตนะครับรายงานข่าวบ่อยอยู่ พูดถึงสถานการณ์ของฟรานซิสโก ตรินเกานะครับซึ่งเป็นตัวรุกของ Sporting Lisbon ที่ก่อนหน้านี้ก็มีข่าวโยงกับปีศาจแดงมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานเข้ามาว่าบรูโน่ ฟ r นันเดสแล้วก็ดิโอโก ดาโลนะครับเป็นเอเย่นซะแล้ว <laughs> นะครับหมายถึงว่าพยายามจะเชียร์นะให้ตรินเกาเนี่ยย้ายไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกลายเป็นเอเย่นบรูโน่กับเอเย่นโลนะครับแต่ว่ามี พี่ใหญ่คนที่เป็นเอเย่นด้วยนะครับก็คือพี่โดคริสเตียโนโรนัลโดพี่โดก็เชียร์ให้ตรินเกาเนี่ยนะครับย้ายมาเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเหมือนกัน แต่ทีนี้ก็ไม่ง่ายเหมือนเดิมเพราะว่าแมนซิตี้ที่กำลังจะมีผอ.กีฬาคนใหม่คือฮูโก้ วีอาน่า ก็ให้ความสนใจตรินเกาเหมือนกันเพราะว่าก็ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าวีอาน่าเนี่ย ทำงานที่ Sporting Lisbon นะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับตรินเกาอยู่นะครับทีนี้วีอาน่าจะย้ายไปที่แมนซิตี้ก็อาจจะดึงตรินเกาตามไปด้วยนะครับขณะเดียวกันอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจก็คือ เอ ซี มิลาน แต่ประเด็นอยู่ที่ตรินเกาเนี่ยนะครับต้องการโยกมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกอีกครั้งอาจจะได้เคยเล่นในลีกสูงสุดของอังกฤษไปรอบหนึ่งแล้วกับ Wolverhampton Wanderers นั่นเอง นะครับฉะนั้นอ่ะผมยังคงมองว่าในตำแหน่งกลางรุกคู่เนี่ยตรินเกามีเรทค่าตัวที่ไม่สูงมาก ตัวเลขเนี่ยไม่ได้โหดเท่ากับซาฟี่ซีมอน เคนานยิลดิสนะครับ กลุ่มของนักเตะพวกฟอเรนเวิร์สอะไรที่หลายท่านสอบถามมาน่าจะ ยากมากนะครับใช้คำว่าตัดตัดทิ้งเลยก็ได้ <laughs> สำหรับฟอเรนเวิร์สนะครับหลักๆแล้วผมว่าอาตรินเกามีโอกาสคือก่อนหน้านี้เราพูดถึงชื่อของเทเลอร์ดิบลิงด้วยแต่ว่าดิบลิงเองเจอเซาแธมป์ตันตั้งไว้หนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็เหมือนตั้งไว้ลูกค้านะครับว่าตามตรงฉะนั้นดูจาก โอกาส อ่ะตอนนี้ตรินเกาดูจะเป็นไปได้ที่สุดแล้วกันจาก สถานการณ์หลายๆอย่างแล้วก็ตรินเกานะครับเคยทำงานร่วมกับรูเบน อโมริมด้วยจุดนี้น่าสนใจมากๆ ทิ้งท้ายที่อีกหนึ่งดีลนะครับที่มาเต็ดตกเป็นข่าวมาโดยตลอดแล้วผมก็มองว่า ก็ถ้าดึงมาได้ก็ควรจะดึงนะอย่างวิกตอร์โอชิมเฮน นะครับแม้ว่าบางท่านอาจจะไม่ได้ชื่นชอบโอชิมเฮนที่สุดก็ตามอันนี้แล้วแต่ความชอบของแฟนช่องแต่ละคนนะครับแต่พอดีว่าคลิปนี้ ก็มีข่าวเกี่ยวกับโอชิมเฮนมานำเสนออยู่พอดี ล่าสุดแกรมเบลลี่ก็ระบุเข้ามานะครับว่าตัวของโอชิมเฮนต้องการย้ายมาพรีเมียร์ลีกในช่วงซัมเมอร์ ตัวโอชิมเฮนทราบดีนะครับถึงความสนใจจากทีมใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแมนยูไนเต็ดแล้วก็เชลซีแต่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแหล่งข่าวบอกว่าโอซิมเฮนพร้อมที่จะย้ายมา แม้ว่าทีมปีศาจแดงจะไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตามซึ่งอันนี้มันยังมีโอกาสได้ไปอยู่นะถ้าทีมได้แชมป์ยูโรป้าแต่ถ้าเกิดว่าสุดท้ายทีมตกรอบยูโรป้าแล้วก็ไม่ได้ไป ยู ซี แอล โอซิมเฮนก็ยังคงสนใจที่จะย้ายมาร่วมทีมอยู่ดีนะครับอย่างไรก็ตามอาร์เซนอลเชลซีวิลล่านิวคาสเซิลก็จับตาสถานการณ์ของวิกตอร์โอซิมเฮนอยู่เหมือนกันนะครับตามรายงานก็ระบุเข้ามานะครับว่าโอซิมเฮนไม่ต้องการจะย้ายไปเล่นในลีกตะวันออกกลางเขาต้องการจะย้ายมาเล่นในอังกฤษนะครับรวมถึงค่าฉีกโอซิมเฮนตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์และนาโปลีเองก็พร้อมจะเจรจาดีลกับทีมที่สนใจในตัวเลขที่ต่ำลงมาอีกนะครับฉะนั้นก็เป็นไปได้สูงว่าโอซิมเฮนอาจจะได้ย้ายทีมในราคาที่ไม่ใช่ หกสิบถึงหกสิบห้า ล้านปอนด์หรือว่าถ้าทีมใดก็ตามพร้อมจ่ายค่าฉีกก็เอาตัวโอซิมเฮนไปได้เลยอันนี้อยู่ที่การเจรจานะครับแต่ว่าที่แน่ๆถ้าดูตามทางลมของข่าวนะครับในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าโอซิมเฮนคือศูนย์หน้าที่ตกเป็นข่าวกับแมนยูไนเต็ดมากที่สุดแล้วนะครับเยอเคเรสผมย้ำอีกครั้งว่าข่าวมันเงียบไปจริงๆแล้วก็มีโอกาสเป็นไปได้ที่ตอนนี้เยอเคเรสอาจจะมองถึงการย้ายไปทีมอื่นมากกว่าอันนี้ก็ต้องว่ากันแบบนี้นะครับส่วนชื่อรองๆไม่ว่าจะเป็นชองฟิลิปมาเตต้านะครับหรือแม้แต่เอกิติเก้ที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเป้ารองๆมากกว่าณตอนนี้ชื่อที่มาแรงที่สุดในตำแหน่งศูนย์หน้าคือโอซิมเฮนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าคุณลองดูว่า list ศูนย์หน้าที่แมนยูไนเต็ดให้ความสนใจเซสโกโอซิมเฮนนะครับหรือแม้แต่เยอเคเรสเนี่ยอีกหนึ่งทีมที่สนใจนักเตะกลุ่มเดียวกันกับปีศาจแดงเราก็คือเชลซีนะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของการดึงนักเตะไปร่วมทีมในตลาดซื้อขายบางทีมันก็จะเป็นเหมือนกับเก้าอี้ดนตรีนะครับต้องดูผลงานดูความเนียบแล้วก็ดูความเร็วความแม่นนะครับฝีมือของทีมซื้อขายละว่าจะดำเนินการกันอย่างไรนะครับเอาล่ะช่วงท้ายนะครับยังไงฝ่ายกิจกรรมดีๆเหมือนเช่นเดิมนะครับเพราะว่าณตอนนี้นะครับเหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วแล้วก็ Ryan Giggs จะเดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วนะครับจริงๆพูดตรงๆอ่ะนะครับว่าไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับกับการไปเจอกับ Ryan Giggs แล้วก็ทางเพจของเรานะครับได้ร่วมกับ บี เอ็ม เอ็น นะครับเราจะร่วมพูดคุยใกล้ชิดนะครับกับ Ryan Giggs นะครับในวันเสาร์ที่ ห้า เมษายนนี้นะครับในช่วงเช้านะครับงานจะเริ่มเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับกติกานะครับก็คือการแสดงใบเสร็จขั้นต่ำห้าร้อยบาทนั่นหมายความว่าคุณจะต้องไปซื้อสินค้าที่เมโทรมอลล์สาขาใดก็ได้นะครับสามารถรวมบิลได้นะครับนั่นหมายว่าคุณจะซื้อกี่ชิ้นก็ได้นะครับแต่รวมกันต้องได้ห้าร้อยบาทแล้วก็ต้องเป็นบิลที่เกิดขึ้นนะครับในการซื้อสินค้าที่เมโทรมอลล์จนถึงตอนนี้นะครับทาง บี เอ็ม เอ็น ขยับให้แล้วนะครับเป็นภายในวันที่ห้าเมษายนเลย นะครับก็คือขยับในส่วนของการซื้อสินค้าเพิ่มให้นะครับไปจนถึงวันที่ห้าเมษายน นะครับเมื่อได้บิลแล้วนะครับสามารถลงทะเบียนรับสิทธิ์ร่วมลุ้นเป็นผู้โชคดีได้ที่หน้างานนะครับตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งของวันเสาร์ที่ห้าเมษายนเป็นต้นไปแล้วก็จำกัดเพียงแปดสิบสิทธิ์เท่านั้นฉะนั้นเมื่อได้บิลแล้วนะครับเดินทางมาที่เมโทรมอลล์สาขา เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าย้ำอีกครั้งนะครับก็คือคุณซื้อสินค้าที่เมโทรมอลล์สาขาใดก็ได้เก็บบิลไว้ นะครับจากนั้นนำบิลไปที่เมโทรมอลล์ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้าตั้งแต่เวลา เก้าโมงครึ่งนะครับจำกัดเพียงแปดสิบสิทธิ์เท่านั้น ซึ่งแปดสิบสิทธิ์ตรงนี้นะครับก็จะได้ลุ้นรับสิทธิ์นะครับลายเซ็น Ryan Giggs จำนวนสิบสามรางวัลลุ้นรับสิทธิ์นะครับนั่นหมายความว่าจากแปดสิบสิทธิ์เนี่ย Giggs จะจับทั้งหมดสิบสามชื่อ สามชื่อนะครับคุณสามารถเอาเสื้อของคุณเองนะครับให้ Giggs เซ็นส่วนอีกสิบชื่อนะครับจะลุ้นรับเสื้อ บี เอ็ม เอ็น นะครับเป็นเสื้อ Exclusive จาก บี เอ็ม เอ็น พร้อมกับลายเซ็น Ryan Giggs นะครับซึ่ง Giggs ก็จะสุ่มจับฉลากบนเวทีนะครับส่วนผู้ที่ไม่ได้ร่วมลุ้นนะครับก็สามารถที่จะเข้าร่วมบริเวณงานได้ก็ย้ำนะครับพบกันนะครับในวันเสาร์ที่ห้าเมษายนเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ เมโทรมอลล์ เอ็ม อาร์ ที พระรามเก้านะครับ สิ่งที่เราจะต้องอไป ช่วยกันทำตามกติกาก่อนก็คือซื้อสินค้าที่เมโทรมอลล์สาขาใดก็ได้รวมกันให้ได้ใบเสร็จขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรมของ Ryan Giggs นะฮะเอาละครับ ส่วนท่านใดก็ตามที่ชื่นชอบคลิปนี้อยากจะสนับสนุนกันยังไงฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งขอสามปุ่มเหมือนเดิมและท่านใดก็ตามที่อยากจะลงโฆษณากับดูบอลกับแนทนะครับฝากไว้กับช่องทางของเรา นะครับที่ แอท ไซน์ talk to nat ตามที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ได้เลยสามารถแอดเข้ามา พูดคุยกันได้นะครับโอเคครับแล้วก็เช่นเคยขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นทาง Suzuki นะครับกับแคมเปญล่าสุด Swift You Up นะครับฝากผลิตภัณฑ์ขนมทอดกรอบตราไก่ย่างรสข้าวมันไก่และก็เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมิ่งด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวันต่อๆไปครับสวัสดีครับ